สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาดูต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ ที่ได้ทำการย้ายวันนั้นนะคะ ได้หลายกระถางเลยค่ะ มาอัปเดตกันนะคะ ต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ สมุนไพรพื้นบ้าน เพื่อนๆก็น่าจะปลูกติดบ้านกันเอาไว้นะคะ ช่วงนี้คือเป็นสมุนไพรชั้นดีมากเลยค่ะ บีได้ทำการย้ายวันนั้นค่ะ ตอนนี้ แตกยอดค่ะ แตกยอดสวยมากๆ ถ้าเพื่อนๆทานใบสดได้ก็จะดีค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความขมนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา ทานได้ค่ะ ของบีที่บ้านก็ได้ทำการ ตากให้แห้งแล้วก็เอาไปหมักกับน้ำตาลทรายนะคะ ดื่ม แทบจะทุกวันค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพ รสชาติจะขมไปแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดื่มได้ สมุนไพรพื้นบ้านค่ะ ช่วยต้านไวรัส แก้ไข้แก้หวัดเจ็บคอได้ มีหลายต้นเลยค่ะ บีได้แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านไปบ้างเลยนะคะ ก็เหลือแค่นี้ค่ะ เหลือไว้ปลูกติดบ้านไว้ประมาณนี้ ชุดนี้ชุดที่ว่าได้ไปขุดย้ายมาจากบ้านพี่ชายค่ะวันนั้น ก็จะมี เพื่อนๆเพื่อนบ้านขอไปก็แบ่งๆกันค่ะ อันนี้ชุดนี้คือเหลือไว้ติดบ้านค่ะ บีจะลองเอาไป เก็บใบไว้ตากแห้งแล้วบดใส่แคปซูลดูค่ะ เผื่อว่าจะกินง่ายง่ายขึ้นนิดนึง แต่ว่าต้องเลี้ยงให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะตอนนี้ต้นเขาก็ยังเล็กเกิน ปลูกติดบ้านกันไว้ก็ดีนะคะ พืชผักสมุนไพร ต้นสวยสมบูรณ์มากเลย บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ